วันนี้ผมจะพูดหน่วยที่ 3 ครับ การออกแบบฐานข้อมูล 3.1 จุดประสงค์ของการออกแบบฐานข้อมูล 3.1.1 ความจำเป็นในการออกแบบฐานข้อมูล การออกแบบฐานข้อมูลมีเป้าหมายอยู่ที่การสร้างประสิทธิภาพของการใช้งานให้แก่ผู้ใช้จึงต้องมีการพัฒนาและออกแบบฐานข้อมูลให้มีคุณสมบัติตรงตามความต้องการของผู้ใช้ระบบทำให้ระบบนั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบฐานข้อมูลจึงมีความสำคัญและมีความจำเป็น เนื่องจากการออกแบบฐานข้อมูลเป็นการจัดมาตรฐานของข้อมูลทำให้ข้อมูลไม่ซับซ้อนจึงเป็นการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล การออกแบบฐานข้อมูลที่ถูกต้องจะทำให้การเรียกใช้ข้อมูลทำได้ถูกต้องสะดวกรวดเร็วไม่มีปัญหาในการจัดการฐานข้อมูล 3.12 จุดประสงค์ในการออกแบบฐานข้อมูล จุดประสงค์ในการออกแบบฐานข้อมูลมีดังนี้ 1 ลดความซับซ้อนของข้อมูล 2 ตอบสนองความจำเป็นการเรียกใช้ข้อมูลในเวลาที่สั้น 3 การออกแบบฐานข้อมูลเป็นการตรวจสอบความถูกต้อง 4 สามารถกำหนดลักษณะเข้าถึงข้อมูลสำหรับผู้ใช้แต่ละประเภทได้ 5 มีความเป็นอิสระระหว่างข้อมูลกับแอปพลิเคชัน 3.2 ระดับของการออกแบบฐานข้อมูล การออกแบบฐานข้อมูลเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการทำงานด้านฐานข้อมูล หากโครงสร้างของฐานข้อมูลที่ออกแบบไว้ได้ไม่ดีแม้ว่าจะใช้โปรแกรมจัดการฐานข้อมูลที่ดีเยี่ยมใดก็ตามย่อมก่อให้เกิดปัญหาไม่มากก็น้อยในการเรียกใช้ฐานข้อมูล ทำให้การทำงานในขั้นตอนต่อๆไปยุ่งยากดังนั้นจึงควรให้ความสำคัญในการออกแบบฐานข้อมูลโดยทั่วไปการออกแบบฐานข้อมูลจะมีอยู่ 3 ระดับดังนี้ 3.2.1 การออกแบบฐานข้อมูลในระดับแนวคิด 3.2.2 การออกแบบฐานข้อมูลในระดับตรรกะ 3.2.3 การออกแบบฐานข้อมูลในระดับกายภาพ 3.3 ขั้นตอนในการออกแบบข้อมูล ขั้นตอนในการออกแบบข้อมูลเป็นการนำระดับ เอ้ย นำการ เป็นการนำระบบจัดการฐานข้อมูล DBMS มาใช้ในการจัดฐานข้อมูล ซึ่งหากเป็นฐานข้อมูลเล็กๆที่ใช้โดยผู้ใช้คนเดียว หรือธุรกิจขนาดย่อม การออกแบบฐานข้อมูลไม่ค่อยยุ่งยาก แต่ถ้าเป็นการออกแบบฐานข้อมูลองค์ องค์กรขนาดใหญ่ที่มีข้อมูลมากมาย จะเป็นเรื่องซับซ้อนใช้เวลาในการออกแบบฐานข้อมูลพอสมควรเพราะการออกแบบฐานข้อมูลต้องเหมาะสมและใช้กับระบบได้เป็นอย่างดี ประมวลผลก็จะมีประสิทธิภาพโดยใช้ขั้นตอนการออกแบบฐานข้อมูล แบ่งเป็น 6 ขั้นตอนดังนี้ 1. การรวบรวมวิเคราะห์ความต้องการใช้ข้อมูล 2. การออกแบบฐานข้อมูลในระดับแนวคิด 3. การเลือกระบบจัดการฐานข้อมูล 4. การนำฐานข้อมูลที่ออกแบบในระดับแนวคิดให้เข้าสู่ระบบจัดการฐานข้อมูล ข้อมูลที่เลือกใช้ 5. การออกแบบฐานข้อมูลในระดับกายภาพ 6. การนำฐานข้อมูลไปใช้และประเมินผล จบบทหน่วย3นะครับขอบคุณครับ